ไฮไลต์บันเทิงเวิร์คพอยท์
ทำไมคุณถึงมาหลบอยู่ตรงนี้ล่ะเลดี้
คือฉันตื่นเต้นอะ
คุณรู้ตัวไหม ว่าคุณสวยมาก
รู้ตัวนิดหน่อยอะว่า ฉันสวยมากแบบ โคตรสวย สวยจนช้างฉุดไม่อยู่ประบูยังชนเขื่อนเพื่อนที่ต้องร้อง เลย
ผอ.ชวนมาประกวด ก็นึกว่าจะได้แต่งตัวสวยซะอีก
ฉันกลัวชนะจังเลยอ่ะแกว่าฉันขี้เหร่ไหมอ่ะ
อีกนิดก็ขี้หมาละแกเอ้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ดูพบกับสีในไฮไลต์บันเทิงเวิร์คพอยท์และแล้วครูเลดี้ก็กลายร่างคันสุดท้ายจนได้ น่าสงสารแต่เรื่องที่น่าดีใจก็คือ มาดามอิงกลับใจแล้วเย้ เดี๋ยววันนี้สีจะพาไปส่องกองละครครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบเพราะสีได้ข่าวว่าในกองเนี่ยกว่าจะผ่านแต่ละฉากไปได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเป็นทั้งนักแสดงยันผู้กำกับมันอะไรยังไงคะ
And action เฮ้ย
ท่านนายก นายกสมาคมปอบ
ขอโทษที่มาช้าพอดีเพิ่งสัมผัสได้ว่า
สายพวกเอ้านายกเป็นไรอ่ะ โอ้นายกเป็นไรอ่ะสิ่งที่10 เทคนะแค่คำว่าท่านนายกนะครับท่านนายกสมาคมปอบ
เหนื่อยล้ามาก ทำงานประมาณ20 30 คุย50 เล่มในแต่ละวันจริงๆถ้าเป็นเรื่องอื่นน่ะ จบไปนานแล้ว เนี้ยติดคุยติดเล่นปาไปเกือบ4 เดือน ไม่ได้สงสารนักแสดงนะคะสงสารทีมงานและนักแสดงแบบนี้มาเล่น ถ้ามีโอกาสจะสร้างครูเพ็ญศรี ภาค2ครูเพ็ญศรีเจอครูทั้งประเทศ แล้วก็มาปราบพวกนี้หน่อย
น้องไหนกี่คะมันจอยขนาดนั้นเลยเหรอคะเหรอคะเชื่อแล้วค่ะว่ากองเนี้ยถ่ายนานเพราะอะไร คืนนี้ความสนุกยังมีต่อมาลุ้นไปกับครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบพรุ่งนี้สีจะพาไปบุกไปส่องเบื้องหลังทีเด็ดใดๆรอติดตามได้ในไฮไลต์บันเทิงเวิร์คพอยท์
เวลาความสุขเวลา happy เวลา family 1 ทุ่มตรงทุกวันจันทร์ถึงวันพุธกับละครเวิร์คพอยท์ค่ะ